สวัสดีคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับ Mae Sri Rita แล้วนะคะ วันนี้ Mae Sri Rita นะคะ พามาชิมช่วง Mae Sri Rita พามาชิม วันนี้ Mae Sri Rita พามาชิมอาหาร Spanish ค่ะ อาหารคิวบันนะคุณผู้ชมคะโอ้โหตอนนี้นะคะผมพูดตัวหน้าเลยนะผู้ชมให้ดูแม่ศรีอยากกินอะไร นี่นะคะ อาหารที่ Mae Sri Rita สั่งวันนี้นะคะ วันนี้โอ้โหมีอะไรมี plantain มีไอ้นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่อแล้วก็มีอันนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอัน empanada ด้วยนะคะผู้ชมค่ะทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าเหรียญเองค่ะ ถูกมาก แล้วเยอะมากผู้ชมค่ะ อือหือ อร่อยมาก อือหือ อร่อยสุดๆไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านสุดยอดผู้ชายท่านผู้ชมต้องบอกว่า ว้าวว้าวท่านผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ อาหารเขาเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดเพียบมากเลยท่านผู้ชมคะ สุดยอด สุดยอดมากนะคะ อาหารเขาเยอะมากผู้ชม สุดยอด everything very good <laughs> very good อือฮึโอ้โหเยอะมากเลยผู้ชมค่ะ มีทั้งสลัดมีทั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมคะ มีนี่ด้วยค่ะผู้ชมคะนี่ก็จะเป็นตู้ของเขานะคะไอ empanada อะไรของเขานะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะผู้ชม นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดบอกเลยนะคะแล้วร้านนี้นะคะผู้ชมค่ะถูกมากมากเลยเบเกอรี่นี่ก็ทำเองผู้ชม เป็นไงผู้ชมคะเดี๋ยวแม่ศรีไปทานต่อนะ แบบว่า enjoy มาก enjoy happy มากเลยผู้ชมค่ะดูสิคะนี่นะ สุดยอดมากอาหารเขานะ ก็ถูกมากด้วยผู้ชมค่ะอือหือ มากินแถวแทมป้าเนี่ยอือหือ อร่อยอร่อย ถามว่า กินเพื่อเหลือเหรอ อะไรผู้ชมคะเดี๋ยวจะมาชิมอันนี้เนื้อของเขานะคะผู้ชมคะ ถ้าใครไม่กินเนื้อเขาก็จะมีเป็นเนื้ออย่างอื่นนะคะ นี่นะคะ เนื้อสตูของเขานะคะผู้ชม อือหือ อันนี้เหมือนเหมือนแกะเลยอ่ะ เหมือนกลิ่นเหมือนเหมือนแกะอ่ะเหมือนแกะเหมือนแกะ อืม อือหือ อร่อยเลย นุ่มมาก นุ่มนุ่ม นุ่มอร่อยสุดๆผู้ชมค่ะ อือหือ อือหือผู้ชม อร่อยมาก เฮ้ย เฮ้ย plantain ค่ะ plantain อือหือ อือหือ อร่อย อร่อยมาก สุดๆเลยค่ะ นี่มีอะไรนะคะผู้ชมค่ะ นี่คือ plantain ค่ะนะคะอร่อยใหญ่อลังการอลังการงานสร้างมันเป็นการเเป็น บ่อยมาก ยอดมากก็เลยให้ บอกว่ามากมาก เป็นคนรักษา อืม สุดยอด อ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ Mae Sri Rita ขอ enjoy กับอาหารก่อนนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่า Mae Sri Rita จะพาไปกินที่ไหนอีกนะผู้ชม วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะเยอะมากอร่อยมากสุดยอดค่ะผู้ชมคะแล้วพบกันคราวหน้านะจ๊ะวันนี้ขอกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
Negrita de mis pesares, ojos de papel volando, negrita de mis pesares, ojos de papel volando, a todos diles que sí, pero no les digas cuando, así me dijiste a mí, por eso vivo penando.